สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับผมที่อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์ติดเน็ตสายไม่ได้อยู่คอนโดนะครับเพื่อนๆที่ซื้อคอนโดนะครับเน็ตไฟเบอร์เข้าไม่ถึงหรือว่าติดไม่ได้นั่นเองครับอันนี้มีทางออกนะครับด้วยในส่วนของตัวเราเตอร์ใส่ซิมอินเทอร์เน็ต 5G นะครับผมที่เป็นซิมแบบโปร Unlimited 1,199 บาทขึ้นไปของค่าย AIS True dtac เอามาจิ้มใส่ใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ข้อดีเลยเพื่อนๆไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงต่อสมาร์ททีวีเล่นเกมไลฟ์สดนะครับเล่นในส่วนของเกมมือถือ stream เกมอะไรเงี้ยสามารถที่จะใช้งานเจ้าตัวนี้ได้หมดเลยนะครับที่สำคัญตัวนี้ปล่อย Wi-Fi พร้อมในส่วนของสายแลนจิ้มใช้งานได้เลยครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแต่ละรุ่นของเราเตอร์ 5G นะครับค่าย TP-Link Archer ในส่วนของตัว Deco นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาเทียบสเปคทั้งหมด 3 รุ่นนะครับในส่วนของตัว TP-Link Deco X50-5G นะครับรุ่นแรกครับผมอยู่ซ้ายมือสุดเลยนะครับในส่วนของอีกรุ่นหนึ่งนะครับในส่วนของ NX 510V นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเจ้าตัว Archer NX 200 5G CPE ตัวนี้นะครับด้านขวามือสุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบสเปคกันครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่จะสั่งซื้อแต่ยังไม่รู้ว่าสเปคทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมันต่างกันอย่างไรตัวไหนคุ้มสุดนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับส่วนตัวผมใช้ Archer NX 200 5G CPE ตัวนี้คุ้มสุดแล้วคุ้มอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับตัว Deco X 50 5G นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว 5G นะครับ sub 6 เพื่อนๆ sub 6 นะครับผมก็ในส่วนของความเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะ mark ความเร็วของแต่ละรุ่นนะตัว X50-5G นะครับ speed อินเทอร์เน็ต 5G สูงสุดนะที่ทำได้อยู่ที่ 3.4 กิกครับผมตัวนี้ 3.4 กิกนะครับผมในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับผมเพื่อนๆสังเกตนะ Wi-Fi AX 3000 เพื่อนๆ Wi-Fi AX 3000 Wi-Fi 6 นั่นแหละเพื่อนๆในส่วนของตัวพอร์ตแลนนะครับจะมีในส่วนของพอร์ตแลนนะครับช่องล่างสุดเลยนะครับจะอยู่ที่ 2.5 กิกะบิตเลยนะครับ1พอร์ตในส่วนของพอร์ตช่องแลนแบบกิกะบิตได้2พอร์ตนะอย่าลืมอันนี้อย่าลืมนะครับในส่วนของตัวหน้าตาครับผมของในส่วนของตัว Deco X 50 5G นั่นเองครับมีกิกะบิต2พอร์ตนะครับ 2.5 กิกะบิตนะครับผมอยู่ที่ 1 พอร์ตในส่วนของตัว Wi-Fi AX 3000 แล้วครับในส่วนของตัวอินเทอร์เน็ต 5G อินเทอร์เน็ตที่แชร์จากตัวซิมนะอยู่ที่ 3.4 กิกนะอย่าลืมเพื่อนๆโน้ตเอาไว้ครับเดี๋ยวเรามาเทียบในส่วนของรุ่นนะครับรุ่นกลางคือ NX 510V นะครับตัวนี้จะได้ในส่วนของตัว 5G นะครับผมเท่ากับตัว X50 5G เลยนะครับ 3.4 กิกเพื่อนๆ 3.4 กิกนะครับเทคโนโลยีตัวเดียวกันเป๊ะเลยตัว 5G นะในส่วนของตัว Wi-Fi AX 3000 เหมือนกันเป๊ะเลยทั้ง 2 รุ่นเลยเป็น AX 3000 Wi-Fi 6 เหมือนกันนะครับอันนี้อย่าลืมนะในส่วนของตัวสายแลนนะครับตัวนี้จะถูกตัดสายแลนที่เป็น 2.5 กิกะบิตออกไปเพื่อนๆ 2.5 กิกะบิตไม่มีจะมีในส่วนของช่องแลน 3 พอร์ตเป็นแบบ 1,000 เมกครับผมเพื่อนๆเป็น1กิกะบิตเนี่ยทั้งหมด 3 พอร์ตเลยครับในส่วนของตัว X 50 5G จะมี 2 พอร์ตกิกะบิตและ 2.5 กิกะบิตมันเลยแพงกว่าตรงที่เป็นพอร์ตสายแลน 2.5 กิกะบิตแต่ในความเป็นจริงครับ 5G วิ่งไม่ถึง 5G ในประเทศไทยของเรานะครับผมวิ่งระดับแบบ 200 300 เมก 400 เมกเนี่ยก็ถือว่าหรูแล้วครับจุดที่ผมอยู่เนี่ยตัว 5G ตัวเนี้ยผมวิ่งอยู่ประมาณ100กว่า 200 กว่านี่แค่นั้นเองเพื่อนๆก็เป็นในส่วนของพอร์ตแลนกิกะบิตเนี่ยเอาอยู่แล้วครับผมกิกะบิตเอาอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพงครับผมเพราะว่ามันวิ่งไม่ถึงนั่นเองเพื่อนๆในส่วนของตัวสเปคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรุ่นนะครับตัวที่ผมใช้งานนะครับตัว Archer NX 205G CPE ตัวนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วราคาประหยัดที่สุดแล้วราคาตอนนี้นะครับเพื่อนๆกดในลิงก์ใต้คลิปเหลือ 5,000 กว่าบาทเพื่อนๆ 5,000 กว่าบาทตัวนี้นะครับช่วงที่จัดโปรนะเพื่อนๆราคาเต็มอยู่ที่ 6,990 บาทเลยแต่ถ้าเกิดโปรโมชั่นแล้วแต่ช่วงนะครับลดเหลือ 5,000 กว่าบาทอันนี้อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับใครที่กดสั่งซื้อนะอยู่คอนโดอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์นะครับจัดได้เลยเพื่อนๆรับรองติดใจครับแรงเร็วนะครับผมในส่วนของตัวรุ่น Archer NX 205G CPE รุ่นนี้นะครับจะมีความเร็วนะครับอย่าลืม mark กันนะในส่วนของตัว X 50 5G นะครับ 3.4 กิกนะครับผมในส่วนของตัว Archer NX 510V นะครับวิ่ง 3.4 แต่พิเศษเลยนะครับเจ้าตัวนี้ NX 205G CPE วิ่งอยู่ที่ 4.6 กิกโอ้โหเพื่อนๆราคาถูกกว่าเป็นรุ่นใหม่เพิ่งมานะครับเทคโนโลยี 5G นะครับผมแรงกว่า 2 ตัวที่แพงระดับหมื่นนะ 2 ตัวซ้ายเนี่ยราคา 9,990 บาทเปิดตัวครับผมตอนนี้ก็ 7-8,000 แต่ตัวนี้ครับ Archer NX 205G CPE นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,990 บาทลดเหลือประมาณ 5,000 ไปปลายตัวนี้ช่วงโปรโมชั่นที่จัดโปรนะเพื่อนที่เป็นกดโค้ดส่วนลดในแอปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมจัดกันได้เลยครับความเร็วอินเทอร์เน็ต 5G ตัวนี้จะแรงกว่ารุ่นพี่นะครับคือ 4.6 กิกกันไปเลยนะครับ จากที่เป็นรุ่นพี่เนี่ย 3.4 กิกทั้งตัว Deco X 50 5G กับในส่วนของตัว NX 510V นั่นเองครับ ก็เร็วกว่านั่นเองครับ ในส่วนของตัว Wi-Fi จะถูกลดจาก Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi AX 3000 เหลือ AX 1800 อันนี้เหลือเฟือแล้วเพื่อนๆ AX 1800 เนี่ยตัว 5 GHz วิ่งอยู่ที่กิกะบิตกว่าๆเลยนะ 1.2 กิกครับผมวิ่งนะ ในส่วนของตัวคลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ วิ่งอยู่ที่ 574 เมกนั่นเองครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว เพราะว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ จากที่ผม test speed ดูนะครับผม แล้วแต่จุดที่เราอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ test speed ให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะครับ ในคลิปว่าอินเทอร์เน็ตนะครับว่ามันจะแรงแค่ไหนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา test ในส่วนของ speed test ให้เพื่อนได้ดูนะครับว่าในส่วนของตัว Wi-Fi AX 1800 ตัวนี้เหลือเฟือสำหรับคลื่น 5G ในไทยแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวซิมนะครับจะเป็นแบบซิม Unlimited เลยแท้ๆเลยนะครับ 1,199 บาทต่อเดือนเป็นแบบรายเดือน True dtac AIS ได้หมดเลยนะ เอามาใส่นะครับผมตัวนี้ครับในไทยผมมองว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ 5G Unlimited เนี่ยวิ่งประมาณ100กว่า200 300 เมกถือว่าหรูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test speed ให้เพื่อนได้ดูกันนะมาเลยนะครับผมกดมาเรียบร้อยนะครับ ให้ดูเลยแบบเต็มตานะเพื่อนตอนนี้ก็ประมาณสักตอนเที่ยงๆนะครับ test speed ให้เพื่อนได้ดูครับ ก็วิ่งประมาณสัก 170 180 นะครับผมอยู่ระหว่างนี้นะครับ บางช่วงกระโดดไป 200 กว่าเมกนั่นเองครับ ดูหนังฟังเพลงแชร์ Wi-Fi Hotspot ต่อ Play 4 Play 5นะครับผมในส่วนของไลฟ์สดอัปโหลดคลิปนะครับเล่นเกมมือถือเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ทำได้หมดเลยต่อในส่วนของสมาร์ททีวีต่อในส่วนของกล้องวงจรปิดครับตัวนี้สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของ speed test นะครับดาวน์โหลดอยู่ที่ 190 เมกครับผมอัปโหลดอยู่ที่ 42.1 เมกนั่นเองเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา test ในส่วนของรอบที่ 2 ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับผมว่า speed test เนี่ย 5G ในไทยมันจะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้อยู่ในกรุงเทพนะเพื่อนๆอยู่ในกรุงเทพนะครับ อยู่ในเมืองนี่แหละเพื่อน speed ให้เพื่อนได้ดูนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อรุ่นที่แพง เพราะว่ารุ่นที่แพงตัว Deco X 50 5G เนี่ยจะได้ในส่วนของตัว Wi-Fi AX 3000 แต่มันวิ่งไม่ถึงหรอก AX 3000 เนี่ยมันวิ่งอยู่ที่ 2,400 เมกแต่ว่าอินเทอร์เน็ต 5G เนี่ยในไทยเนี่ยมันวิ่งอยู่ประมาณ100กว่า 200 300 เมกเนี่ยบางจุด 400 500 700 ซึ่งในส่วนของตัว AX 1800 เนี่ยตัว Wi-Fi ตัว NX 205 GCE ตัวเนี้ยมันทำได้อยู่แล้วเพื่อนๆตัวนี้ครับเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อรุ่นแพงเลยเพื่อนในส่วนของตัวพอร์ต LAN Gigabit นะครับที่เป็นเวอร์ชั่น 2.5 กิกเนี่ยเราก็ใช้ไม่ถึงนะ Wi-Fi เรามันไม่ถึงอยู่แล้วอินเทอร์เน็ต 5G มันไม่ถึงนะครับมันก็จ่ายแพงไปเปล่าๆนะครับในส่วนของตัว NX 510V เนี่ยตัวนี้ Wi-Fi AX 3000 เหมือนกันนะครับในส่วนของตัวพอร์ต LAN Gigabit เนี่ยเราก็ใช้ปกติเลยเหมือนกันกับตัว NX 200 5G CPE นะครับผมมันได้เหมือนกันนะครับพอร์ต LAN Gigabit นะครับในส่วนของตัว Wi-Fi AX 1800 กับ Wi-Fi 3000 เราเอามา test speed เนี้ยแทบไม่ต่างกันเลยเพราะในส่วนของอินเทอร์เน็ตซิมนะครับในประเทศไทย 5G มันวิ่งระดับนี้เนี่ยเพื่อนๆวิ่ง 200 นะครับ200 ต้นๆ100 ปลายๆนะครับ300 400 อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้เอามาแนะนำกันเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับในส่วนของ 3 รุ่นตัวเราเตอร์ 5G ของค่าย TP-Link นะครับผมแนะนำเลยเล่นเจ้าตัว NX 200 5G FC รุ่นใหม่เทคโนโลยีใหม่นะครับตัว 5G นะครับวิ่งสูงสุดนะสูงสุดนะครับถ้าเกิดจุดนั้นสัญญาณเต็มเปี่ยมเลยนะครับไม่ drop เนี่ยอยู่ที่ 4.67 กิกเลยนะครับผมตัวนี้นะก็ลองดูนะครับคือ 4,000 กว่าเมกอะ 4.67 กิกคือ 4,600 กว่าเมกนั่นเองครับแต่ในส่วนของตัว NX นะครับ 510V กับตัว Deco X50 5G เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่สูงสุด 3.4 กิกนะครับจะน้อยกว่าเป็นเทคโนโลยีเก่ากว่านะครับอย่าลืมนะก็ฝากกันด้วยใครที่สนใจตัว Router Archer NX 200 5G นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับใครที่กดสั่งซื้ออย่าลืมนะในแอปนะครับจะมีจัดโปรโมชั่นนะครับผมแถมโค้ดส่วนลดนะครับโปรโมชั่นอยู่นะครับอย่าลืมนะกดโค้ดส่วนลดในแอปก่อนแล้วกดสั่งซื้อนะครับในหน้าคำสั่งซื้อนะครับ add โค้ดส่วนลดเข้าไปนะครับราคาเพื่อนๆจะประหยัดนะครับเหลือ 5,000 ปลายๆนะครับ 6,000 ต้นๆจาก 6,990 บาทครับราคาคุ้มราคาโดนๆนะครับเอาไปใส่ซิมแบบรายเดือนเน็ต Unlimited นะครับ 5G 2 d t a c AIS ได้หมดทุกเครือข่ายเลยนะครับผม 1,199 บาทขึ้นไปเอาไปใส่เปิดใช้งานได้เลยนะแค่เสียบปลั๊กอย่างเดียวเพื่อนๆแล้วก็ใช้งานในส่วนของสายแลนกิกะบิตนะครับในส่วนของตัว Wi-Fi AX 1800 ทั้ง 2.4 และ 5 GHz แบบนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโปรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ